สวัสดีครับ วันนี้ไทม์จะมารีวิวทั้ง 77 จังหวัดของประเทศไทยนะครับ มาต่อกันเลย เริ่มจากภาคเหนือสุดนะครับ คือเชียงรายนะครับ อยู่บนสุดเลยเชียงราย แล้วเสร็จแล้วก็คือลำปางนะครับ ลำพูนลำปางนะครับ เดี๋ยวไทม์หาก่อน เนี่ยเจอแล้วลำพูนลำปางนะครับ นี่ลำพูนลำปางจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็สุโขทัยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เชียงใหม่ครับ หม่าม้าของไทม์เคยไปเชียงใหม่ ไปไหว้พระที่นั่นนะครับ เสร็จแล้วก็คือกาญจนบุรีครับ แล้วตรงนี้จะเป็นกำแพงเพชรนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ตากมีจังหวัดติดเยอะมากเลยนะครับ นะครับ นี่คือชัยนาท เสร็จแล้วอุตรดิตถ์นะครับ ถ้าผมชอบเรียกว่าอุตรดิตถ์ดิตรดุษ อุตรดิตถ์ดิตรดุษ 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 เสร็จแล้วก็โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ เรียกได้สองอย่างเลย โคราชกับนครราชสีมา เสร็จแล้วก็บุรีรัมย์นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นเลยนะครับ แล้วต่อไปคือภาคอะไร อีสานนะครับ นี่ตัดนครพนม นครพนม ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น ขอนแก่นอยู่ไหนครับ นี่ขอนแก่นนะครับ ผมตลกละ นี่กาฬสินธุ์ แล้วเสร็จแล้วก็ศรีสะเกษนะครับ อำนาจเจริญเลย อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ นะครับ ถามไม่สบายนิดนึง แต่ก็ยังพอไปโรงเรียนได้นะครับ ได้ เสร็จแล้วก็จังหวัดคืออะไร จังหวัดเรานี่เองนะครับ กรุงเทพมหานคร นะครับ อุ้ยผมติดไหมอะ นะครับ เสร็จแล้วคือจังหวัดอะไร เพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ที่ประจวบคีรีขันธ์มีอะไรกันรู้ไหมครับ หัวหิน ผมชอบหัวหินมาก นะครับ เสร็จแล้วคืออะไรกระบี่นั่นเองนะครับ ครับผมเคยไปกระบี่ตอนนี้พ่อผมอยู่กระบี่นะครับเขาไปทำงาน นะครับ เสร็จแล้วคืออะไร สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสสตูลนี่นะคะ เอาล่ะ แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ ทั้ง 77 จังหวัดของประเทศไทยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้ว มาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ